ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ
นี่ครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
<laughs>
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
อ่าโหรอดีพี่ร้อนแต่เช้าเนี่ย
ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
ไอ้คนหลังสงกรานต์แล้วคนก็ยังไม่บางลงนะ ว่าหลังสงกรานต์แล้วคนก็ยังไม่ ไม่บางลงเลย อ่ะ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสอง
อย่าง ครับอย่างนี้ต้องซื้อเพิ่มอีกสักสิบชุดแล้ว
ต้นทางจากสถานีชุมทางหาดใหญ่สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
เออว่านั่นนะ ครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
เออ เวลามันสวยขึ้นด้วยนะ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม
<laughs>
สถานีศาลายา
ครับ
สถานีบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ไม่เสียอารมณ์ ครับ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
โอเคครับพี่
ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
มาบ้านโป่งช้าประมาณสามสิบนาทีนะฮะ วันนี้บริษัทก็มาเป็นกรุ๊ปเลยอะ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ประมาณเกือบเกือบสามสิบท่านนะฮะ มีรถตู้มารอสองคัน